สวัสดียามเช้า Book Morning ครับ ชีวิตที่จะประสบความสำเร็จนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมครับ มันต้องอาศัยเคล็ดลับแล้วก็ขั้นตอนต่างๆ มากมาย และมันก็เป็นความจริงที่ว่าตัวเรานั้นเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของเรา ตัวเรานั้นเป็นคนเลือกเส้นทางชีวิตของเราเอง ซึ่งนี่ครับก็เหมือนกับชีวิตของแซมวอลตันครับ ชีวิตของชายคนนี้ครับยิ่งกว่าละครอีกนะครับ เพราะว่าเขานั้นเป็นเด็กกำพร้าที่ไม่มีเงินเรียนหนังสือเลยครับ เขาต้องปากกัดตีนถีบครับ แล้วก็ต้องผลักดันชีวิตตัวเองจนสุดท้ายครับชายคนนี้ก็ได้กลายเป็นผู้บุกเบิกธุรกิจ ห้างสรรพสินค้าขายปลีกรายใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกาครับ ซึ่งร้านค้าของแซมวอลตันคนนี้ครับก็มีสาขาไปทั่วสหรัฐอเมริกาครับ โดยที่รู้จักกันในชื่อของร้านวอลมาร์ทนั่นเอง ร้านวอลมาร์ทนะครับเป็นร้านสรรพสินค้าที่มีจุดเด่นอยู่ที่สินค้านี่จะมีความหลากหลายครับ มีคุณภาพแล้วก็มีราคาถูกกว่าร้านอื่นๆอีกด้วยครับ แถมไม่พอนะครับ ถ้าหากลูกค้าไม่พอใจในสินค้าครับ ก็สามารถเอามาแลกคืนได้ทันทีด้วย และก็แน่นอนครับ เมื่อสินค้าราคาถูกกว่าบริการดีกว่า ห้างวอลมาร์ทนี่ครับก็เลยประสบความสำเร็จอย่างมากมายครับ จนทำให้ตัวของแซมวอลตันเคยได้รับการจัดอันดับเป็นมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกติดต่อกันเป็นเวลาหลายปีครับ ซึ่งความสำเร็จของห้างวอลมาร์ทนี่ครับก็ไม่ได้ถูกหยุดอยู่แค่ในสมัยของแซมวอลตันเท่านั้นนะครับ แต่ยังสามารถส่งต่อมาถึงรุ่นหลานในปัจจุบันได้ด้วยครับ แต่ว่าเส้นทางกว่าที่จะมากลายเป็นแซมวอลตันที่ทุกคนรู้จักนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ โดยเรื่องราวชีวิตของแซมวอลตันนี่ครับเขานั้นได้เขียนเอาไว้ในหนังสือที่ชื่อว่าแซมวอลตัน Made in America ที่เขียนโดยแซมวอลตันเองครับ โดยตัวของแซมวอลตันครับเขานั้นได้อธิบายถึงความสำเร็จของเขาครับผ่านหลักการ 9 ข้อดังต่อไปนี้ครับ หลักการที่ 1 ครับนั่นก็คือต้องคิดนอกกรอบครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับห้างสรรพสินค้านั้นมักจะตั้งอยู่ใจกลางเมืองครับ แต่ตัวของวอลตันนั้นได้เล็งเห็นถึงปัญหาครับในเรื่องที่จอดรถ ค่าเช่าที่ที่ราคาสูง แล้วก็แถมในเมืองนั้นก็ยังมีอัตราการแข่งขันที่สูงกันอีกด้วยครับ ตัวของวอลตันจึงเลือกที่จะไปเปิดร้านตามชานเมือง เพราะว่ามีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายครับ แถมค่าเช่าก็ไม่แพง และที่สำคัญครับ คู่แข่งนั้นก็ไม่ได้มากนัก จึงทำให้ร้านวอลมาร์ทนะครับมีส่วนแบ่งทางการตลาด สินค้าขายส่งตามแถบชานเมืองมากที่สุด ซึ่งนี่จะเรียกว่ากลยุทธ์ป่าล้อมเมืองก็ได้ครับ ส่วนหลักการที่2ครับนั่นก็คือ คุณนั้นต้องมีเป้าหมายชัดเจนครับ จุดเด่นที่ชัดเจนที่สุดของร้านวอลมาร์ทครับก็คือสินค้าคุณภาพดี แล้วก็เน้นที่ราคาถูกกว่าร้านอื่นครับ ดังนั้นการตกแต่งร้านค้าจึงเป็นแบบเรียบง่ายครับไม่ได้หรูหราอะไร เพื่อลดต้นทุนค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น แล้วก็จะได้นำงบประมาณส่วนนี้ครับมาชดเชยกับราคาสินค้าที่ต้องกดลงไปให้ต่ำกว่าร้านอื่นๆ ส่วนหลักการที่3ครับนั่นก็คือการประเมินตลาดแล้วก็คู่แข่งอยู่ตลอดเวลาครับ ถึงแม้ว่าร้านวอลมาร์ทนะครับจะเป็นที่นิยมแล้วก็ตาม แต่ตัวของแซมวอลตันครับก็ไม่เคยชะล่าใจนะครับเขานั้นคอยออกสำรวจราคาสินค้าของคู่แข่งอยู่เสมอครับ และตัวของแซมวอลตันคนนี้ครับก็มีวิธีการหลากหลายมากครับ ในการสืบราคาของคู่แข่ง เช่น การไปสืบราคาตามร้านค้าต่างๆด้วยตัวเอง หรือว่าไปค้นตามกล่องสินค้าที่ลูกค้าทิ้งแล้ว หรือแม้แต่การเป็นมิตรกับพนักงานส่งของครับ เพื่อสืบข้อมูลสินค้าจากร้านค้าอื่นๆ ส่วนหลักการที่ 4 ก็คือ จงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับ ตัวของแซมวอลตันนั้น จะคอยศึกษาวิธีการทำงาน แล้วก็การดำรงชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จอยู่ตลอดเวลาครับ เพื่อที่ตัวของเขานั้นจะได้นำเอามาใช้กับชีวิตของตัวเองนั่นเอง และต่อไปครับหลักการที่ 5 ก็คือ การรู้จักเลือกพนักงานครับ พนักงานที่ดีในสายตาของแซมวอลตันนั้นไม่จำเป็นต้องจบตรงตามสาขาที่ต้องการก็ได้นะครับ ขอเพียงแค่มีความขยันซื่อสัตย์แล้วก็มีความเอาใจใส่ อยากที่จะเรียนรู้เพื่อพัฒนาขีดความสามารถของตนเอง เพียงแค่นี้ครับตัวของแซมวอลตันก็จะรับเข้ามาทำงานในวอลมาร์ทแล้ว ส่วนหลักการที่ 6 ครับ จงสร้างความกระตือรือร้นให้กับพนักงานทุกคนครับ ซึ่งวิธีที่จะทำให้พนักงานนั้นกระตือรือร้นครับนั่นก็คือ ตัวของแซมวอลตันนั้นจะไปตรวจเยี่ยมสาขาต่างๆครับ โดยที่ไม่บอกล่วงหน้า และผู้จัดการทุกคนครับ ก็จะต้องเข้าประชุมทุกวันเสาร์เวลา 7:30 นเพื่อเสนอความคิดเห็นปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็หนทางแก้ไขครับ และหากสาขาไหนครับไม่มีผลงานที่ดี ก็จะมีการนำเสนอในที่ประชุมด้วย ส่วนหลักการที่ 7 ครับ ต้องดูแลพนักงานเป็นอย่างดี โดยตัวของแซมวอลตันครับจะมีการฝึกทักษะให้กับพนักงานครับ แล้วก็จัดการแข่งขันกีฬาเพื่อสร้างความกลมเกลียวให้เกิดขึ้นในองค์กร ส่วนหลักการที่ 8 ครับ จงสรรหาบุคลากรด้วยตัวเองครับ โดยในเรื่องนี้ครับ ตัวของแซมวอลตันนั้น เขาได้ลงไปเรียน MBA ด้วยตัวเองครับ เพื่อไปคัดเลือกและก็ชักชวนคนที่มีความสามารถมาทำงาน ให้กับห้างวอลมาร์ทครับ ซึ่งนี่ครับเราก็จะเห็นว่าตัวของแซมวอลตันนั้นมี passion กับธุรกิจของตัวเองสูงมากครับ ส่วนหลักการที่ 9 ครับนั่นก็คือ ต้องรู้จักสอนลูกให้รู้จักค่าของเงินครับ โดยในเรื่องนี้ครับตัวของแซมวอลตันนั้นได้สอนให้ลูกๆของเขานั้นรู้จักทำงานหนักครับ โดยการฝึกให้มาจัดของเข้าร้านในวันหยุด เพื่อที่จะได้เข้าใจถึงความยากลำบากของพนักงานในองค์กรครับ แล้วก็เพื่อเป็นการปูรากฐานให้กับการสืบทอดกิจการจากรุ่นสู่รุ่นอีกด้วยครับ ซึ่งนี่ครับก็คือหลัก 9 ประการที่ทำให้ตัวของแซมวอลตันและห้างวอลมาร์ทนั้นประสบความสำเร็จนั่นเองครับ ตัวของแซมวอลตันคนนี้ครับในปี 1991 ครับเขาได้รับเหรียญกิตติมศักดิ์ครับจาก The President Medal of Freedom ครับซึ่งเป็นเกียรติสูงสุดครับที่องค์กรเอกชนนั้นจะได้รับจากประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา และตัวของแซมวอลตันครับก็ยังได้รับการกล่าวสดุดีอีกว่าแซมวอลตันเป็นบุคคลตัวอย่างที่เป็นเสมือนสัญลักษณ์แห่งความฝันและความสำเร็จของชาวอเมริกันอย่างแท้จริง เพราะเขาเริ่มต้นจากการที่ไม่มีอะไรเลย แต่ด้วยความอุตสาหะวิริยะทำให้เขามีวันนี้ และสิ่งที่เขาทำไม่ใช่เพียงเพื่อธุรกิจเท่านั้น แต่เป็นการสร้างอาชีพ สร้างสรรค์สินค้าที่ดีที่สุด และคืนสิ่งที่ดีสู่สังคม ในการบริจาคเงินทุนเพื่อพัฒนาสังคมอย่างต่อเนื่องเสมอมาอีกด้วย ซึ่งจากเรื่องราวทั้งหมดของแซมวอลตันนี่ครับเราก็คงจะเห็นอีกมุมหนึ่งแล้วนะครับ ที่ชี้ให้เห็นว่าแม้ว่าเรานั้นจะเลือกเกิดไม่ได้ แต่เรานั้นก็เลือกที่จะมีเส้นทางชีวิตเป็นของตัวเองได้ครับ ขอเพียงแค่มีความมุ่งมั่น และก็ความเพียรพยายาม ความสำเร็จก็จะรอเราอยู่แค่เอื้อมครับ และก่อนจากกันครับ ถ้าหากว่าคุณนั้นชื่นชอบเรื่องราวของวิดีโอนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ